สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานปิดการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติรุ่นที่ห้าค่ะ พร้อมมอบวุฒิบัตรให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามรายงานกับคุณปุณธนิตาวากระดวนค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานปิดการฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติรุ่นที่ห้า ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมมอบวุฒิบัตรให้กับผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานผู้ผ่านการฝึกอบรม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานมาเพื่อให้ลูกเสือทุกเหล่าทุกกองได้มีโอกาสถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทานในการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งได้พระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทานของเหล่าลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือตามโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำหรับผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนและสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ภาคเหนือที่ได้รับการคัดเลือกและสมัครใจเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานขอชื่นชมในการเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานหวังว่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และสถานศึกษาที่เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านจะได้เรียนรู้ทักษะจิตอาสาพระราชทานและสามารถบริหารจัดการฝึกอบรมและจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาของท่านได้ด้วยความมั่นใจทั้งยังขอชื่นชมและขอขอบคุณคณะวิทยากรฝึกทุกท่านที่ได้จัดการฝึกอบรมด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แม้จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวข้ามสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานมาให้ลูกเสือทุกเหล่าทุกกอง ได้มีโอกาสถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทาน ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมทั้งได้พระราชทาน ตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้เป็นสัญลักษณ์ แห่งการถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทานของเหล่าลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ ตามโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำหรับผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ภาคเหนือ ที่ ได้รับ การคัดเลือกและก็สมัครใจ เข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ดิฉันก็ต้องขอชื่นชมในความตั้งใจมุ่งมั่น ที่เข้ามาร่วมฝึกอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์และก็สถานศึกษาที่เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ได้เรียนรู้ทักษะ จิตอาสาพระราชทานและสามารถที่จะไปบริหารจัดการ ให้มีการฝึกอบรมและสามารถที่จะตั้งหน่วย ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาของท่าน ได้ด้วยความมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้กล่าวรายงานในส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าของโครงการที่ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ตัวดิฉันก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติบางทีเราก็จะเรียกตัวย่อว่าสรช นะคะไปยัง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมจังหวัดต่างๆในการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานด้วย แล้วก็รวมทั้งในระดับวิทยากรแกนนำ ของลูกเสือจิตอาสาพระราชทานและผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทุกจังหวัดได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและแสดงออกถึงศักยภาพในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน
เรียบร้อยครับ